สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวรัฐวดีมีสุขรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สี่สอง
ดิฉันนางสาวพิรณา สินธนู รหัส หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สี่หก
ดิฉันนางสาวอติกา บิลหวัน รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐธิดาแสงสุวรรณรหัส หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์สี่เก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ เกิดกูล รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าศูนย์ห้าสี่ ค่ะ
ครูต้องรักและเมตตาศิษย์ ครูต้องคิดอบรมและสั่งสอน ประพฤติตนดีงามอย่างถาวร ไม่บั่นทอนความเจริญของศิษย์เรา ไม่แสวงหาอามิสและสินจ้าง เร่งสร้างความรู้ทันโลกเขา รักศรัทธาวิชาชีพเนิ่นนานเนา คอยเฝ้าช่วยเพื่อนครูและชุมชน ทั้งยังเป็นผู้นำนักอนุรักษ์ ที่ประจักษ์สร้างภูมิปัญญาไทย หน้าที่ครูจึงประเสริฐเลิศวิไล สร้างสังคมชาติไทยให้เจริญ